ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางสำหรับสงครามเทียนโต้ว่าเราจะสามารถเก็บแต้มยังไงให้ได้เยอะและก็จะมาแนะนำทีมที่ใช้ในการเก็บแต้มเอาไว้แก้ปัญหาที่เราตีไม่ทันและบอสตายก่อนด้วยนะครับซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเกม Ni no Kuni Cross Worlds Seven Knights ทู Ragnarok X Next Generation Genshin Impact Summoner War และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าอยากรู้ว่าเกมไหนสามารถเติมได้ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ FANPAGE Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับในการเก็บแต้มหรือค่าพิชัยของสงครามเทียนโต้นี้นะครับปกติพื้นฐานเนี่ยถ้าเราจะเอาแค่ของรางวัลในหัวข้อรางวัลตำแหน่งผู้เล่นแค่มีค่าพิชัยเกินหมื่นแต้มก็ได้รับของเลเวลห้าแล้วแต่นอกเหนือไปกว่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ค่าพิชัยเยอะเพื่อปลดล็อกอิทธิพลเทียนโต้ที่เขาจะมีของรางวัลตรงนี้ครับผลงานผู้เล่นอันนี้ก็จะได้รับของรางวัลนอกเหนือจะเป็นพวกวงแหวนและก็เหรียญอัศวินสำคัญจะอยู่ที่การสร้างผลงานห้าเราจะได้นี่เลยครับผมแก่นวิญญาณก็จะเป็นไอเทมที่เป็นตัวช่วยในการเลื่อนขั้นกระดูกส่วนนอกให้เป็นแสนปีนี่ครับเวลาเราจะเลื่อนขั้นแสนปีเราก็ต้องมีแก่นตรงนี้ก่อนนะครับถึงจะสามารถเลื่อนขั้นได้แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้รีบอะไรมากมายเขาก็จะมีให้เราเก็บค่าพิชัยเนี่ยหลายสัปดาห์อยู่เหมือนกันเราก็ไปรอรับช่วงสัปดาห์ท้ายๆก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ในกรณีที่เพื่อนๆรีบนะผมก็จะมาแนะนำทีมที่ใช้ในการเก็บแต้มเลยละกันนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทีมล่วงหน้ามาเซตทีมให้เรียบร้อยก่อนนะครับเลือกในส่วนของทีมฆ่าสัตว์ศึกชิงชัยเลือกตรงนี้นะครับง่ายๆเลยครับก็ให้ลงแค่สามตัวละครก็พอไม่จำเป็นต้องลงตัวละครเยอะแยะมากมายเพราะว่าการที่เราลงตัวละครเยอะแล้วเป็นตัวละครที่ต้องเปิด buff ด้วยแล้วกว่าที่เราจะให้ตัวละคร damage หลักโจมตีสัตว์ที่เฝ้าประตูเนี่ยก็จะตายก่อนนะครับเราไม่ได้ทันได้กดเริ่มด้วยคือถ้าใครไปเล่นในโปรแกรม Emulator เนี่ยส่วนใหญ่มันจะค่อนข้าง delay นะครับมันก็จะมีโหลดหน้ากว่าจะโหลดหน้าเสร็จเข้าเสร็จบอสตายแต้มก็ไม่ได้เสียเวลาเข้าอีกต่างหากนะครับฉะนั้นถ้าอยากง่ายหน่อยก็ตามที่เพื่อนๆในไลน์เขาแนะนำมาได้เลยนะครับลงแค่สามตัวละครอย่างที่เกริ่นก็พอนะครับซึ่งตัวละครที่จะแนะนำเลยนะตัวแรกก็จะเป็นขี่ลมนะครับเอามาเป็นตัวละครใส่สถานะสตูเนี่ยแหละทัศนียภาพนะครับฝ่ายเราก็จะได้ทำ damage มากขึ้นส่วนในการตั้ง auto skill เนี่ยก็ให้เขายิงเข็มมรสุมบุปผาก็ได้หรือจะตีธรรมดาก็ได้แล้วแต่นะครับส่วนตัวละครถัดมาเนี่ยก็จะแนะนำเป็นเซอร์หลงวงแหวนที่ใช้งานก็จะเป็นสอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับวงที่ห้าแน่นอนเราก็จะเอาเป็นแมงป่องหยกพิโรธส่วนสำหรับใครไม่มีเซอร์หลงเนี่ยเราจะใช้เป็นพวกเซียวอูก็ได้เหมือนกันหรือเราจะใช้ตัวละครสายโจมตีว่องไวตัวอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจูจูชิงเซียวเย่หลิวเออร์หลง ใส่ได้หมดแล้วแต่เราจะเล่นได้เลยนะครับมีตัวไหนใส่ตัวละครนั้นที่สำคัญขาดไม่ได้ก็จะเป็นถังซานอาวุธลับเพราะไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถยิงเข็มมรสุมบุปผาได้แต่ในส่วนของถังซานอาวุธลับเนี่ยอาวุธพื้นฐานแนะนำเป็นคันศรไร้เสียงแล้วกันนะครับเพราะในการที่เราลงตัวละครน้อยพลังงานในการยิงเข็มมรสุมบุปผาเนี่ยมันจะไม่เพียงพอฉะนั้นใส่ศรไร้เสียงไปก็พอนะครับผมอันนี้ก็คือตัวละครที่แนะนำให้ใช้ส่วนในการเลือกตีเมืองเก็บแต้มถ้าเราจะเอาแค่แต้มค่าพิชัยอย่างเดียวแนะนำให้ไปลงพวกเมืองสีม่วงเพราะว่าเมืองสีม่วงเนี่ยเราจะสามารถทำ damage บอสได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นบอสหน้าประตูซ้ายบอสหน้าประตูขวาหรือจะเป็นบอสใจกลางที่เฝ้าเมือง damage สูงสุดที่เราทำได้เนี่ยก็จะอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในการทำ damage สิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่เพื่อนๆมี damage สูงเนี่ยก็จะได้ค่าพิชัยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แต่ถ้าเราทำ damage ได้น้อยก็จะอยู่แค่หกร้อยค่าพิชัยและด้วยการที่ว่าทำ damage ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับฉะนั้นค่าพิชัยที่เราจะได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย แต้มต่อการตีหนึ่งครั้งด้วยกัน ส่วนค่าบุกใจที่ใช้ไปนะครับก็จะใช้แค่ ยี่สิบ เท่านั้นซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างจากการตีเมืองอื่นๆเลยนะครับฉะนั้นถ้าอยากได้ค่าพิชัยเยอะให้ตีเมืองสีม่วงเข้าไว้แต่การที่เราตีเมืองสีม่วงต่อให้เรายึดได้ค่าแต้มอำนาจที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะขึ้นไม่เยอะนะครับและต่อมานะครับในกรณีที่เราตีเมืองสีเหลือง damage ที่เราจะสร้างได้เนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็จะน้อยมากกว่าเมืองสีม่วงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่เราทำ damage เมืองสีเหลืองได้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าพิชัยที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แต่ถ้าคนน้อยหน่อยเราก็อาจจะได้ สองพันสี่ร้อย นะครับ และต่อมาถ้าเป็นเมืองหลวงเมืองสีแดง damage ที่เราทำได้สูงสุดในเมืองนี้นะครับเขาก็จะมี limit อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นงั้นเดี๋ยวจะตีกันไวเกินไปนะครับแต่แค่นี้บอสก็หายแล้วนะซึ่งในการทำ damage ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนที่เราได้อย่างที่เกิดนะครับก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แต้มหรือ หกร้อย แต้ม ส่วนถ้าพูดถึงถ้าเมืองสีฟ้าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะสามารถตีได้กี่เปอร์เซ็นต์เพราะไม่ได้ลองเลยนะครับเพราะมันไม่สามารถไปครองได้หรือไม่สามารถไปยึดได้อันนั้นอาจจะต้องให้สำนักเล็กๆหรือพลังน้อยไปทดสอบลองตีดูนะครับถ้าได้เรื่องยังไง เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ และนี่แหละครับผมก็คือแนวทางในการทำ damage เก็บแต้มค่าพิชัยกับทีมที่ต้องใช้นะครับทีมง่ายๆ ที่เพื่อนๆแนะนำมา ตอนแรกผมก็ใช้ full team นะ แต่กว่าจะไล่ทำเสร็จนะครับบอสก็ตายไปก่อนแล้ว โดยที่เรายังไม่ได้ออก skill มันก็เลย run ข้อมูล damage ที่เราจะสร้างเนี่ยไม่ทันนะครับฉะนั้นในการตีบอสเราต้องลงตัวละครที่ยิง damage ไวๆเข้าไว้ ก็ใส่แค่ตัวละครปล่อย skill ก่อนแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ ฉะนั้นสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ขอขอบคุณ ไอ ดี ของพี่เบียร์มากเลยนะครับที่ให้ยืมมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ